นี่ค่ะ ไหนเอาประกอบมาประกอบอีก มีอะไรอีกคะ
โต๊ะ โอ้ my god
วันนี้เราก็อยู่ดึกได้นะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้วันศุกร์ไกลอีกแล้ว
ต้องใช้
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
บองจะพูดตามทุกคนเลยเหรอ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรคะลูกวันนี้
วันนี้เราจะมารีวิวฉากด้านหลัง
อันนี้ วันนี้ <laughs>
เสยช้ามากเลย
เราจะมาในธีมดาบพิฆาตอสูรนะคะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เราไปได้มาใหม่ๆเลยนะคะทุกคน ทำไมเราเริ่มรำคาญบองจังแล้ว <laughs> โอเค ไปนั่งพูดไป นี่ค่ะฉากตัวนี้จะเป็นตัวนี้นะคะ ด้านหลัง อ่ะน้องอิงแกะเลย อ่ะ เอาสติกเกอร์ออกก่อน บองพูดมาก คอมบางว่า ตอนนี้เรากำลังจะสร้างบ้านให้เนซึโกะกับทันจิโร่นะคะทุกคน
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เดี๋ยว แป๊บนึงอุปกรณ์ด้านในมีอะไรบ้าง
มีแค่สองชิ้น
นี่ค่ะ ตรงนี้ตั้งตรงนี้หน่อยจะได้เห็น เพราะว่ากล้องเราอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวกล้องวิดีโอจะไม่เห็นก่อน
ฉากตอนเช้า
บองแย่งซีนนะเธอ อ่ะ ชิ บองแย่งซีน
ไม่มีที่กันด้วยสิ
ดูซิโตยาเตะเขาทำยังไง อ๋อเขาตั้งประมาณนั้นเลย นี่ไงดูวิธีเขาตั้ง
มันง่ายมากเลยแม่
ง่ายมากเลย
แค่ไม่ต้องรู้ก็รู้แล้ว
อูเราได้บ้านทันชิโร่แล้ว ไหนเอาทันชิโร่เข้ามาอยู่ในบ้านสิลูก เนซึโกะมาแล้วค่ะ เอาเนซึโกะมาก่อน โอเค
เดี๋ยวเราสร้างโกตักก่อนไหม
อันนี้ดีมากเลย2ชิ้นนะคะทุกคนจะมี2ชิ้น มีเสื่อ
เราทำโกตักก่อนเลยไหมแม่
เดี๋ยว เราปิดบองแป๊บหนึ่งดิ รีวิวไม่ได้เลย
พูดต่อ
พูดตามตลอด
ตลอดเลย
อ่ะปล่อยนางอ่ะถ้างั้นเราก็ปล่อยนางพูดไป
มาชิ้นต่อไป จะเอาใส่ด้วยกันเลย
นี่ค่ะ ชิ้นต่อไปเป็นอะไรคะ ชิ้นแรกมี2ชิ้นนะทุกคน
ชิ้นที่สองมีเป็นจุดๆ
ชิ้นแรกมีเสื่อทันตามิแล้วก็วิวนะทุกคน อุตส่าห์แอบพูดเบาๆนะนี่
อยู่มันหลายบองอยู่มันหลาย
บองอยู่มันร้ายมาก บองจัง
จริงจริงจริง โอ้ยแล้วแกะออกแกะ แกะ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 
แกะดูดีๆด้วยนะ ตอนนี้เรานี่ค่ะทุกคน
แกะทีละชิ้นออกมาเลย
เรากำลังจะมาประกอบโต๊ะให้ทันจิโร่กับเนซึโกะกันนะคะทุกคน
เราต้องอดทนกับบองแม่ คิดว่ามี น้องเล็ก ช่อง
แกะดีๆนะเธอเดี๋ยวมันจะหลงกัน เดี๋ยวมันจะสับสน อันนี้คือนั่นอีกคนเลย
ไม่สับสน
ไม่สับสนได้ไงอยู่ดูสิมันมีหลายชิ้นนะ
เจ็บเจ็บเจ็บตายตายตายเขี้ยมตำมือ
เสี้ยนตำมือโอ้ยนอบันนอกเอ้ย
ก็จะมี หลายชิ้นนะคะหลายชิ้น
หลาย หลายชิ้นไม่อยู่ญี่ปุ่นโดนหรือเปล่าเล่าไปหมดละเออ เราพอใจกับบองบองจังมากเลยนะทุกคน ภาษาญี่ปุ่นก็เก่ง ไทยก็เก่ง
ฝรั่งเศสก็เก่ง
เล่าก็เว้าได้
ทำอะไรไม่เป็นบ้างอะบอง เออทำไมเงียบจังเลยเรา
ประกอบสิคะ
เปิดเพลงสิบอง
อ่ะ เอาเพลงใหม่ ให้บองเต้นให้ดู อะไรเพลงอะไรดิ้งดับ
เพลงยังไง ใช่ไงเป็นภาษาเกาหลีด้วยนี่
นี่ค่ะ ดูกล้องเอามาให้กล้องดูหน่อยสิคะลูกอันนี้เรากำลังจะประกอบ โต๊ะนะคะทุกคนจะเป็นโต๊ะแบบนี้ นี่ค่ะจะเป็นโต๊ะแบบนี้โต๊ะไม้ มาให้แม่ช่วยไหม
มันไม่เข้า
วันนี้นะคะทุกคนก็จะวุ่นวายหน่อยนะคะบองมาหาเราเป็นวันแรกเราพาบองไลฟ์สดเป็นวันแรกแล้วก็อัดวิดีโอไปด้วยนะคะทุกคน ร้องเพลงไปบองร้องเพลงไป
ทำไม บองหยุดร้องเพลง บองบอง บองอ้วนอ้วน ตัวซีดซีด เขียวเขียวเขียวแย่วแจ๋ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อย่าพาพูดเยอะอัดวิดีโออยู่ ขี้เกียจไปตัดต่อ
หัว
แล้วก็ว่าจะเอาบองมาช่วยไลฟ์สด
มาช่วยอะไรเลย
เราจะเอาบองจังมาช่วยแต่ตอนนี้บองจังนะ
สร้างปัญหาแหละ บองเอ้ยบองกุมารทองเอ้ย เสร็จแล้วโต๊ะ ตะกี้วิธีการสร้างเห็นไหมเนาะ นี่นั่งบนโต๊ะ ก็หยิบออกมาแบบนี้มันเห็นไหมแม่จะเห็นไหม
จ้าเห็นค่ะกล้องนี้เห็นค่ะแม่อัดอยู่ ทำไปเลยประกอบด่วนหน่อยได้โต๊ะเนซุโกะแล้วเหลืออะไรคะ
เหลือเก้าอี้ค่ะบอง สวัสดีค่ะ หนูชื่อบองค่ะ ค่ะ พูดตามสิคะ
<laughs>
บองเอ้ยบอง
ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังไอรีวิวนะคะ เรากำลังทำนี่ค่ะ นี่ไงนี่ไง เรากำลังรีวิว เรากำลังทำบ้านให้เนซึโกะกับทันจิโร่นะคะทุกคนนี่ค่ะ บอง เธอใส่ชุดอะไร เดี๋ยวนี้นางใส่ชุดเนซึโกะไหนเอาเนซึโกะมาดูสิลูก นี่ นี่ค่ะ วันนี้เนซึโกะก็สี pink เหมือนกันสีชมพูค่ะอ่ะประกอบโต๊ะต่อเลยค่ะ
เนซึโกะนอน
เอาเนซึโกะทำไมไม่ยืนอ่ะเธอ ให้แม่ช่วยประกอบไหม
ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้ก็วันศุกร์นะคะ อยู่ดึกได้ ประกอบถูกไหม ดูดีๆ มาแม่ช่วย ให้แม่ช่วยอะไร
เสร็จแล้ว
เก้าอี้ภาษาญี่ปุ่นคืออะไร
อะไรซื้อ
อีเสือ
ให้บองต่อ
เอาให้บองตอบอ่ะบองคงตอบได้ หนูเอาบอกมาเร็วเดี๋ยวแม่แกะบอกให้
อะไร
วันนี้เราตั้งใจจะมารีวิวของเล่นขนมของดาบพิฆาตอสูรนะคะทุกคน
นะคะทุกคน
หนูให้บองมันเต้นไปสิแม่เริ่ม บอง เอาเพลงใหม่ เอาเพลงใหม่ เดี๋ยวมันเข้านี่ เดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์วิดีโอลูก บองเปลี่ยนเพลง เอาเพลงที่ไม่โดนลิขสิทธิ์ อ่ะ
เขาบอกว่าเปิดได้ตั้ง300เพลง
นี่ค่ะ แกะ อ่ะแม่แกะไว้ให้ละ ปิดมันเถอะ
น่าสงสารให้น้องมีชีวิตต่อ
ไม่ใช่ แม่จะต้องไปตัดวิดีโอใช่ไหม เพราะวันนี้เรารีวิวโต๊ะอยู่ใช่ไหมลูก <laughs> คอนนิจิวะค่ะ สวัสดีค่ะพี่แป้ง
ไปซื้อแป้ง
แม่จะเรียกพี่แป้งน้องแป้งเป็นไอ้ที่พี่ที่เขาขายน้ำแข็งใสอยู่หลัก18นะลูก
ใคร
เป็นไงน้องแป้งสบายดีไหมคะคอนนิจิวะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เราเพิ่งไลฟ์เพจนี้นะคะ เพจบ้านโมริตะของเล่นอันนี้เป็นครั้งที่2เนาะ อุ้ยได้เก้าอี้ไหนไม่เห็นรีวิวไม่บอกอะไรเลย ได้โต๊ะแล้วก็ตั้งเลยนะเธอ ไหนเอาเบาะมาดูสิ ไหนเอามาดูก่อน เอามาโชว์หน่อย นี่ค่ะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ คิดถึงน้ำแข็งใส นี่ค่ะ อันนี้คือน้ำชานะคะทุกคน เบาะเจ๊อิงอ่ะไม่รีวิวเลยอ่ะเอาไปตั้งเลยลูก เหยียบมาใกล้ๆหน่อย ทางนี้สบายดีค่ะ ออกไปไหนไม่ได้เลยน้องแป้งอยู่แต่บ้าน บองเธอไม่ต้องมาตอบแทนฉัน วันนี้บองจังก็จะวุ่นวายกับเราหน่อยนะคะทุกคน อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะลูก อันนี้คืออะไรคะ
ดัง
โคเรวานันเดสกะดังโงะนี่ค่ะ
ดัง
ดังโงเรามีดังโงด้วย อย่าไปใกล้ๆหน่อยกล้องนี้ไม่เห็น เดี๋ยวมาใกล้ๆหน่อยค่ะ วัคซีนยังไม่ฉีดเลยน้องแป้งแต่ลงทะเบียนไปแล้วจ้ะน่าจะได้ฉีด ไฟเซอร์ตอนน่าจะประมาณเดือนตุลาค่ะ
หนูมองไม่เห็นกล่อง
ทางนั้นเป็นไงได้ฉีดกันบ้างหรือยังคะ
ฉีดก็ตาย
เอา <laughs> ฉีดก็ตายไหนแม่เห็นใน TikTok เขาบอกว่า
บองสุภาพ
บอ งสุภาพจะไม่เรียกชื่อลุงประยุทธ์เหรอ
ลุงประยุทธ์
แหมแสดงว่าเธอมาอยู่ญี่ปุ่นแล้วเธอเรียกได้ใช่ไหมบองบอง
นิสัยเสียมากเลย
โอ้ยแต่ฝั่งนี้ก็ต้องรอคิวจ้ะน้องแป้งเขาให้คนแก่ก่อน โอ้ยสงสารคนไทยได้ฉีดวัคซีนผสม
ถ้ามีอันนั้นใหม่ก็มีดีเนาะ
ซิโนแวคเอสตา วันนี้แม่ไปเห็นญี่ปุ่นเขาเปลี่ยนนายกคือเขาทำงานไม่ได้เขาก็ลาออกเอง
เออไม่
ไม่เหมือนลุงที่บ้านเรา เดี๋ยววันนี้ เรามารีวิว
เรามารีวิว
ดาบพิฆาตอสูรเรามาถึงนายกได้ยังไง อ่ะเย็บเย็บเนซึโกะมาใกล้ๆหน่อยค่ะ ตูดมาตูดมา เออ โอเค อุ๊ยอุ๊ยตอนนี้ตอนกลางคืนแล้วเหรออ่ะอย่ามาอีกอย่ามาอีก ไม่เห็น นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กลางคืนแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนฉากเธอก็หันใต้เหรอ เอา เธอกั้นอย่างนี้ฝั่งนี้ก็ไม่เห็นสิ โอเค นี่ค่ะ อยู่กลางคืนแล้วค่ะ
ง่วงนอน
เขาเรียกจะไหนเนาะ
กลางคืนก็ง่วงนอน ง่วงนอน
นี่ค่ะ ไหนเอาประกอบมาประกอบอีก มีอะไรอีกคะ
โต๊ะ โอ้ my god
วันนี้เราก็อยู่ดึกได้นะคะทุกคน เพราะว่าวันนี้วันศุกร์ไกลอีกแล้ว
ต้องใจหัน
แล้วตอนนี้ป๊าป๊าก็ไปทำงานอยู่กันสองแม่ลูกก็ รีวิวหาอะไรเล่น นี่ค่ะ เราก็จะมาทำโต๊ะสูงแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะสูง
อันนี้เริ่มยากแล้วแม่ แม่จ๋า นี่เริ่มยากแล้ว
จ้ะ อันนี้เริ่มยากเหรอ กัมบัตเตนะลูก สู้ๆ
บอกแม่หนูอยากให้แม่ช่วย
เอาเหรอ
ยูไม่คิดจะเต้นเลยเหรอบอง
นี่ดูบองเต้นให้ดูคลายเครียดค่ะทุกคน หลานสาวก็ไม่ให้ถ่ายหน้าน้องแป้ง อยากให้เห็นหน้าอยู่ โตเป็นสาวแล้ว นางไม่ยอมออกกล้องเลย โอ้ยดีดียังได้ไปเที่ยวทุ่งนาอยู่ ทางนี้ได้ไปแต่สวนผักหลังบ้าน <laughs> นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะประกอบโต๊ะนะคะทุกคน คำบังวาซิบอง คำบังวา เกงกิเดสกา อะไรพูดก็ไม่ครบ
หือ
เธอพูดไม่ครบนะบองบอง
บองลองพูดชื่อคนคนนั้นสิบอง
บองจางเธอพูดไม่ครบนะ
มันไม่กลัวโดนจับหรอ
บางที อันไหนคะ เหยียบมาเข้าหากล้องหน่อยค่ะ หน่วยประกอบโต๊ะเก้าอี้
เส้นจะตำมือไหม
เสี้ยนจะตามมือวะ
เอ้า ทิ้งผิดด้าน
ที่ผิดด้านเหรอคะบอง
บอง ทำอะไรอยู่ ง่วงแล้ว
วันนี้แม่ตลกไอ้ป้ามา ป้าลงมา ป้าก็โอไฮโยลงมาใช่ไหม แล้วแม่ก็เปิดไอ้บองไว้ ป้าก็นั่งมองเฮ้ สุโงยเน่ป้าก็บอกสุดยอดเลย ก็เลยบอกที่ไทยเขาฮิตกันนะคะทุกคน อันนี้แม่ก็เพิ่งสั่งมา เธอให้ฉันพูดแป๊บหนึ่ง
เอาเต้นไปบองเต้นไป
แม่สั่งตัวแรกของญี่ปุ่นนะคะ เราสั่งของญี่ปุ่นตัวแรกพูดไม่ได้นะทุกคน เราก็เลยขอส่งของกลับ แล้วตัวใหม่เราสั่งมาจากจีนนะทุกคน คราวนี้ก็ใช้เวลาประมาณ20 กว่าวันกว่าจะถึง เห็นที่ไทยเขาฮิตกันก็เลยลองหามาเล่นบ้าง วันนี้ก็เลยจับนางแต่งตัวเห็นไหมวันนี้นางได้เป็นเนซึโกะมีกระโปรงมีกงมีกิฟต์ด้วย นี่ค่ะ
มันเสียบไม่ได้แม่
มันเสียไม่ได้เหรอคะมันทำไม มันต้องได้สิลูก นั่นหนมนได้
มุมได้มุมได้ ได้
นี่ค่ะ เรากำลังจะประกอบโต๊ะนะคะทุกคนเสร็จแล้วเราก็จะวันนี้เรามีอะไรของดาบพิฆาตอสูรเรามีกี่ชิ้น หนึ่งสองสามเราแกะไปแล้ว3 ชิ้น4 ชิ้นละ
มันใส่บอ
หนูทำไมไม่เอาทันจิโร่ไปด้วยหน่อยสงสารทันจิโร่อยู่คนเดียว ทันจิโร่นั่งบนโต๊ะ ไม่เอานั่งพื้นเดี๋ยวกำลังทำเก้าอี้มันอยู่
อะไร อย่างกับโต๊ะหิ้งพระเลยอ่ะแม่
อ่ะเหมือนหิ้งพระเลยเหมือนโต๊ะไหว้หิ้งพระเลยโอเคโอเค โอเคโอเคอาโตสกิวะ
พี่แป้งคือใครไหม
พี่แป้งคือคนที่อยู่บ้านเดียวกันกับแม่อยู่หลัก18ค่ะลูก
แป้ง
อยู่แถวแถวบ้านพี่ชายอ่ะ
แม่รู้จักเขาด้วย
รู้จักสิก็เล่นด้วยกันแม่ก็เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก
บองเลย
นี่นะคะ
โต๊ะจะหักแล้วเอ้ย
ประกอบง่ายมากเลยทุกคนนี่ค่ะ
ทันจิโร่เป็นโต๊ะหิ้งพระ
เขาทำมาให้เรียบร้อยเราก็ประกอบเลย นี่เชอะเชอะประกอบง่ายมากๆตอนนี้เรากำลังสร้างโต๊ะให้ทันจิโร่นะคะ
โต๊ะได้แล้วโต๊ะหิ้งพระ
เดี๋ยว ทันจิโร่เธอเป็นพระหรือไงทำไมเธอนั่งสูงจัง ไม่ทันจิโร่ไม่เท่าไหร่แม่มาขำบองจังบองจังเธอจะหัวเราะอะไรแซ่บขนาดนั้น สวัสดี 3,000 คนค่ะ <laughs> น้องอิงตกใจแม่บอกว่า 3,000 คนนี่ค่ะนานๆเราจะได้มาไลฟ์ที่เพจนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ้านโมริตะของเราจะมี2เพจนะคะทุกคน
กองเงียบเชียบ
ช่องนี้จะเป็นช่องของเล่นอีกช่องหนึ่งจะเป็นช่อง Family นะคะทุกคนเวลาไปเที่ยวที่ต่างๆ
พูดไม่จบ
นี่ค่ะได้แล้วค่ะเอาโต๊ะเปลี่ยนโต๊ะให้ทันจิโร่สิ
อ่ะหิ้งพระมาแล้ว
นี่ค่ะโต๊ะแบบนี้ของเราเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนไหน ไม่ใช่อิงทำอะไร
พระแบบสมบูรณ์แบบ
ไม่ใช่อิงก็หาทำไปเอาเก้าอี้ให้มันนั่งดีๆ อิงเก้าอี้มันเหลือ เก้าอี้มันเหลือ เอ้ยมันนั่งได้3คนซันนิ่งได้เจ้าโบ เอาโต๊ะเตี้ยออกมา นี่ค่ะเสร็จโอ้ย เนสุโกะตีลังกาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน อัตมาอี้เข้าใจทำ
สวัสดีพระเจ้าค่ะ พระเจ้าเอ๋ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเอ๋ย
ถ้างั้นแม่ปิดไอ้วิดีโอก่อนนะ โอเค
โอ้ยแต่ตก
ไหนเหยียบมาใกล้ๆ
โอ้ยแต่ตก
วันนี้ช่วงนี้เราอยู่บ้านเราก็ไม่ได้ทำอะไรเราไลฟ์สดแล้วก็รีวิวอย่างเดียวเลยนะคะทุกคน
ออกกำลังกายตามบองค่ะ
นี่ค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
อยากกินอะไรอยู่เลย
เปลี่ยนฉากเหยียบมาใกล้ๆแล้วเปลี่ยนฉากให้หน่อยค่ะ เหยียบมาใกล้แล้วเปลี่ยนฉากให้หน่อย
เนี่ยตกนะเน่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 อยู่ตกยากนะ
เนตีลังกา
บองทำไมอยู่หัวเราได้ อยากกินไอติม
เดี๋ยวเธอทำงานไม่เสร็จเธอจะมากินไอติมไม่ได้นะเธอจะเปลืองไอติมฉันมากไปแล้วนะ เอาเมลอนมารีวิวด้วยเลย เอาเมลอนนะ ไม่เอาเมลอนเป็นกระปุกอะ หรือว่าเอาไว้รีวิวพรุ่งนี้ อันนี้เป็นอะไร ไหนเอามารีวิวสิ
องุ่น
องุ่นเหรอ
ไอติมรสองุ่น
ค่ะน้องแป้งขอบคุณมากจ้า
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากช่องใหม่ช่องวิดีโอด้วยนะคะทุกคน
เขาบอกว่าอยู่อะไร อยู่อะไร อยู่ดีๆขึ้นสอง
ค่ะ
อร่อย
อร่อยค่ะอันนี้คืออะไรเหรอคะรสอะไรคะ นี่ค่ะทุกคน
กำลังจะเข้าปากเลยแม่
อันนี้จะเป็นไอติมรสองุ่นนะคะทุกคนไหนไม่เอาซองมาดูหน่อยอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรารีวิวไอติมหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะรีวิวไอติมให้ดูด้วยนะคะทุกคน